ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับแพลตฟอร์ม Fintoch ก็หลังจากที่ผมลงทุนนะครับ 1,000 US ดอลลาร์นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ครบสัญญา 7 วันพอดีนะครับ ทุน 1,000 US ดอลลาร์ของผมเนี่ยนะครับจะถูกเด้งกลับมาที่ pool นะครับ หลังจากที่ส่งไปให้นักเทรดนะครับทำการกู้ไปเทรดนะฮะ วันนี้ก็จะถูกเด้งกลับมาที่ pool นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง lending กันนะครับ นี่นะครับเพื่อนตรงนี้นะ สัญญานะครับ 1,000 USDT นะครับ ก็คือ complete แล้วเรากดเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ 7 วันทับ 7 วันนะฮะรายได้รวมนะก็อยู่ที่ 70 USDT นะครับ เดี๋ยวกด back กลับตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาที่ profit นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรง my loan matching pool balance เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมา 1,059 USDT นะครับไอ้ส่วน 59 เนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของกำไรนะครับที่เก็บมานะครับ 4 วันนะฮะเดี๋ยวกดเข้าไปดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะขึ้นเลย 1,000นะถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆนะครับ หมดสัญญาเนี่ยนะครับ แต่เราต้องไม่กด auto ไว้นะครับ ถ้าหมดสัญญาปุ๊บเนี่ยรายได้มันจะเด้งตรงนี้ เดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึง ผมหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดให้มัน auto เนี่ยนะครับ ให้มันขึ้นเป็นสีเทาอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อครบ 7 วันปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งกลับที่ pool นะครับ แต่เรากด auto ไว้เป็นสีส้มเนี่ยนะฮะ มันจะไปต่อเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะถ้าเกิดว่าใครมีแผนจะใช้เงินนะครับ หมุนเงินไม่ทันอะไรเงี้ย คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมากดให้มัน auto ไว้นะครับ เผื่อเรามีความจำเป็นฉุกเฉินในการที่เราจะใช้เงินเนาะ โอเคครับ กลับไปที่ profit นะฮะ ก็ในวิดีโอนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูนะว่าเราจะดึงทุนของเรากลับได้ไหมนะครับ เพราะตอนนี้เงินอยู่ใน pool แล้ว เดี๋ยวไปดูตรง wallet ครับ ตอนนี้นะครับใน wallet บัญชีนี้นะครับก็มีศูนย์นะฮะรายได้ที่ผมถอนออกไปรอบก่อนเนี่ยผมก็ถอนกลับไป Bitkub อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ Fintoch ของเรา ถ้าเราจะดึงเงินกลับเราก็กดตรงนี้ครับ redemption นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนต่อคุณก็กด reinvest ไปได้เลย แต่ผมเนี่ยจะกด redemption นะฮะ กดไปเลย กด all กด next step กด confirm ก็รอสักครู่ครับ Transaction complete ละทีนี้เรากลับไปดูที่ wallet มาแล้วครับ อันเนี้ยไวมากนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเสร็จละ ง่ายๆเลยครับเพื่อน พอมันครบสัญญาปุ๊บเนี่ยเราก็ถอนทุนกันได้เลย พิสูจน์ให้ดูเลยว่ามันถอนทุนได้จริงๆนะครับ ทุนเราไม่จมครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับและเช่นเคยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดูคำเตือนที่ผมขึ้นในวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับ ไม่ใช่วิดีโอชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม Fintoch นะครับ อย่างที่ผมพูดไปในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับ สินทรัพย์ดิจิทัลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่า NFT นะฮะ มีความเสี่ยงสูง ยังไงเพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ